สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้พาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างของอีกหนึ่งโครงการพัฒนาอาคารขนาดใหญ่ที่อลังการมากๆ ในย่านปุณณวิถีอุดมสุข ซึ่งเป็นเหมือนส่วนขยายของโครงการ TrueDigitalPark ที่มีอยู่เดิม และโครงการนี้ก็คือ Cloud 11 Mixed Use ศูนย์การค้าและอาคารสำนักงานครบวงจร บนที่ดินขนาด ยี่สิบเจ็ด ไร่ติดถนนสุขุมวิทใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ปุณณวิถีนั่นเองนะครับ โครงการนี้ก็พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Magnolia Quality Development Corporation หรือว่า MQDC มีมูลค่าการลงทุนกว่า สี่หมื่น ล้านบาท และมีพื้นที่ใช้สอยถึง สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการก่อสร้างที่มีความใหญ่โตโดดเด่นมากๆ ในย่านนี้เลยทีเดียวครับ ภายในโครงการเขาก็จะประกอบไปด้วย สี่ อาคาร มีความสูงไล่กันไปที่ สิบเจ็ด ชั้น สิบเจ็ด ชั้น ยี่สิบสอง ชั้น และ ยี่สิบสาม ชั้น โดยจะมีทั้งศูนย์การค้า พื้นที่สำนักงานที่เน้นเจาะกลุ่มวงการคอนเทนต์ครีเอเตอร์ มีสตูดิโอต่างๆ นอกจากนั้นก็ยังมีโรงแรม ห้า ดาว อีเวนต์ฮอลล์ระดับโลก และสวนสาธารณะอีกด้วยนะครับ ใครที่ได้ติดตามอัปเดตโครงการนี้มาเรื่อยๆ ก็คงจะพอทราบกันว่า ก่อนหน้านี้ Cloud 11 เคยต้องชะลอการก่อสร้างไปชั่วคราวด้วยปัจจัยด้านเงินทุน แต่พอถึงช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการก็สามารถกลับมาดำเนินการต่อได้ และยังคงเร่งก่อสร้างอย่างคึกคัก ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์มาจนถึงตอนนี้เลยครับ ตามแผนล่าสุด โครงการ Cloud 11 เขาก็มีกำหนดแล้วเสร็จ และเริ่มเปิดให้บริการได้ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรืออีกราวๆครึ่งปีนับจากนี้ ซึ่งดูจากความคืบหน้าแล้วก็มีความเป็นไปได้ แต่คาดว่าอาจจะเปิดเป็น Soft Opening ได้ก่อน หลังจากนั้นกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ทั้งโครงการก็คงจะเป็นช่วงต้นปี ไปจนถึงกลางๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นแหละนะครับ ถึงเวลานั้นเราก็คงจะได้เห็นกันว่าโครงการนี้จะออกมายิ่งใหญ่แค่ไหน และตอบโจทย์ความต้องการของตลาดตามแผนที่วางเอาไว้ไหม ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ